วิธีเลือกกันแดดยังไงให้หน้าใสวิ้งเลยนะครับ หลายคนถามผมว่า เอ๊ะทำไมผมเป็นผู้ชายแต่ดูแล้วรูขุมขนเล็กนะครับ ดูหน้าชุ่มชื้นและแถมอายุ สี่สิบ แล้วด้วยอ่ะ ไม่ทำศัลยกรรมเลย ไม่ฉีดโบท็อกเลย ไม่ฉีดฟิลเลอร์เลยนะครับทำยังไงให้หน้าใสนะ ผมอยากจะบอกว่าความเป็นจริงแล้ว ทุกคนหน้าใสแต่กำเนิดนะครับ ทุกคนสามารถหน้าใสได้อยู่แล้ว เพราะว่าร่างกายของคนเราเนี่ย key point ก็คือร่างกายของคนเราซ่อมแซมตัวเอง ดังนั้นผิวหนังของเราเนี่ยมันพยายามผลัดเซลล์ผิวใหม่ๆขึ้นมา เซลล์ผิวใหม่ก็จะเซลล์ผิวเหมือนตอนเด็กๆครับใส แต่ประเด็นสำคัญก็คือโลกในปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้วครับ มันไม่ใช่เป็นโลกสมัยก่อนที่อากาศ สะอาดทุกอย่างโหไม่มีมลพิษเลย ตอนนี้มลพิษมันเยอะมาก เอายกตัวอย่างแล้วกัน เอาเฉพาะมลพิษจากแสงแดดแล้วกัน แสงแดดในสมัยนี้เขาบอกว่าเปรียบเทียบกันแล้ว ยู วี แรงกว่าสมัยก่อนเยอะมากเลย แสง ยู วี เนี่ยจะมีทั้ง ยู วี เอ ที่สลายคอลลาเจนที่ผิวทำให้หน้าแก่ลง ยู วี บี จะทำให้เกิดฝ้ากระผิวหมองคล้ำ ดังนั้นใครก็ตามอยากหน้าใสก็หมายความว่าผิวหน้าเนี่ยจะต้องสีผิวสม่ำเสมอใช่ไหม และก็จะต้องเป็นสีผิวที่ไม่มีฝ้ากระเยอะนะครับ จนทำให้แต่งหน้าแล้วปิดไม่มิด ดังนั้นวิธีการเลือกกันแดดของผมนะครับ ข้อแรกนะ เลือก เอส พี เอฟ มากที่สุดที่เราไม่แพ้ก่อน เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะครับ เป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองคือควรจะเป็น broad spectrum คือกันได้ทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี ข้อที่สามคือในปัจจุบันเนื้อกันแดดจะมีหลายแบบมากๆเลย แล้วผมเห็นสังเกตดูนะ ในท้องตลาดกันแดดแต่ละยี่ห้อจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากสักเท่าไหร่ ก็คือยี่ห้อนี้จะมีกันแดดตัวหนึ่ง อีกยี่ห้อหนึ่งจะมีกันแดดตัวหนึ่ง ผมเลยเห็นเลยว่าอันนี้เป็นจุดที่คนส่วนใหญ่ยังไม่ทันสังเกตเลยว่า คนผิวมันเนี่ยถ้าใช้กันแดด ที่เนื้อไม่เข้ากับผิวหน้าเนี่ยน่าจะลอย ถ้าคนผิวแห้งใช้กันแดดบางทีจะรู้สึกว่าหน้าแห้งเกินไปแล้วหน้าไม่ติดแป้ง ดังนั้นผมจึงออกแบบสำหรับคนไข้คลินิกนะครับ คนไข้คลินิกผมเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าตัวเขาต้องใช้กันแดดชนิดไหน ถ้าใครเป็นคนผิวมัน เขาจะใช้กันแดดสูตร Ultimate ถ้าคนผิวแห้งเขาจะใช้กันแดดสูตร Pure White เพราะทั้งสองสูตรนี้จะใช้ส่วนผสมที่เหมาะกับผิวมันและผิวแห้งที่แตกต่างกัน ส่วนผมเนี่ยคืออยู่ตรงกลาง ผมเป็นคนผิวผสม หมายความว่าตรง T-zone ตรงนี้ของผมจะมัน ผมจะใช้กันแดดที่ชื่อว่า Ultimate ส่วนตรงแก้มผมจะแห้งเลยนะครับ ผมจะใช้กันแดดที่ชื่อว่า Pure White ข้อดีก็คือกันแดด Pure White เนี่ยจะใส่สารสกัดจากน้ำมันรำข้าว ซึ่งไม่ใช่น้ำมันนะ เป็นแค่สารสกัดจากน้ำมันรำข้าว มันเป็นตัวช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ และช่วยโอบอุ้มความชุ่มชื้นดังนั้น ผมจะมีปัญหาว่าพอแก้มตรงนี้แห้งใช่ไหมครับ ริ้วรอยจะมาเร็ว ผมก็จะใช้กันแดดผิวแห้ง หรือกันแดด Pure White เนี่ยเฉพาะแก้มที่แห้ง ส่วนตรงไหนมันเนี่ยเราจะควบคุมความมันด้วยกันแดด Ultimate ดังนั้น ใครก็ตามที่สนใจนะครับกันแดดผิวมันให้พิมพ์คำว่ากันแดดผิวมันใต้โพสต์นี้ใครสนใจกันแดดผิวแห้งสอบถามแอดมินผมก็พิมพ์คำว่ากันแดดผิวแห้งแล้วก็ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับส่วนสำหรับใครก็ตามนะครับชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะครับบอกง่ายๆอธิบายตรงๆเอาไปปรับใช้ได้เลยนะครับสามารถแชร์คลิปนี้ได้เลยส่วนใน YouTube ถ้าจะติดตามให้กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับส่วนใน Facebook กด Follow กับกด See First ความรู้แบบนี้นะครับจะส่งตรงถึงมือถือเพื่อนๆทุกวันแล้วเจอกันกับความรู้ดีๆจากหมอทีมคลิปหน้าแล้วเจอกันสวัสดีครับ